เรากำลังจะไป
ญี่ปุ่นกัน คุณเป็นไรคะ หนาว ผู้สูงอา
อ๋อ
อย่านะวันนี้สวยนะคะ
ผู้สูงอาหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ ไม่ยอมรับ
และนี่ก็คือการบินไปญี่ปุ่นนะคะ จากประเทศเกาหลี แล้วก็เป็นการไปญี่ปุ่นครั้งที่สองในชีวิต แต่เป็นการไปโตเกียวครั้งแรกในชีวิตเบสนะคะ ซึ่งเป็นทริปที่มากับคุณมัมมี่ข้างหลังนั่นเอง จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะในทริปนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าอีฉันคือทำแผนแบบหนึ่งคืนถ้วน ไปค่ะ เรานั่งสายการบินที่ชื่อว่า Air Premia นะคะ ซึ่งเหมือนจะเป็นสายการบินลูกสายการบินหนึ่งของเอ่อสายการบินใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เป็นการให้ข้อมูลที่แย่มากแต่ว่าประทับใจนะคะ แล้วก็เป็น low cost ที่มีจอแล้วก็มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี ให้เราด้วยนะคะ ระยะเวลาในการบินจากประเทศเกาหลีไปโตเกียวนะคะ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงปลายๆประมาณเกือบๆสามชั่วโมงนะ ก็ไม่ได้นานมาก ถือว่าเป็น flight ที่หลับแบบว่าแป๊บๆเดี๋ยวก็ตื่นแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะนาริตะ แล้วก็จะไปชินจูกุเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้คืนแรกเรามีแผนว่าเราจะไปดูฟูจิซานนะคะทุกคนก็ process การเข้าตมแล้วก็ทุกๆอย่าง ไม่ได้ยุ่งยากถ้าคุณเตรียมเอกสารครบแล้วก็พร้อมนะคะ ซึ่งเอกสารใช่เอกสารเดี๋ยวเบสจะขึ้นไว้ให้นะคะ
ไวด้วย
ว่าเราจะต้องกรอกในส่วนของ Visit Japan มาก่อนนะคะ มันจะมีทั้งหมด สาม ขั้นตอนนะก็คือดูเรื่องของวัคซีนนะคะ แล้วก็เป็น fast track ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำมามันอาจจะใช้เวลาตรงนี้มากขึ้น แล้วก็ในส่วนของการขอ คิว อาร์ code ตมแล้วก็การขอ declare ก็คือพวกกงสุลนะคะ ก็ต้องเป็น คิว อาร์ code เช่นเดียวกัน โอเค เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของ เจ อาร์ นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราวาร์ปกันมานะคะ เราอยู่ที่สถานีเอ่อชินจูกุ แล้วก็มาในส่วนของ bus เอ่อเขาเรียกว่า bus express terminal มั้งก็คือการที่เราจะไปต่างจังหวัดนั้นก็เหมือนเกาหลีเลยก็คือต้องมานั่ง bus นะคะ หรือว่ารถไฟฟ้า แต่ว่าเราเลือกการเดินทางของเราเนี่ยด้วย bus นะคะ ก็เลยมาซื้อตั๋วกันเรียบร้อยแล้ว ค่าเสียหายนะคะ ไปกลับอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย เยน เดี๋ยวจะตีเป็นค่าเงินไทยไว้ให้นะคะ เราจะไปที่เมือง ที่มันมีภูเขาไฟฟูจิ
เดี๋ยวก่อนคุณ
คาวากุชิมะคาวากุชิมะมั้งเอ้ยใช่ปะวะ
เดี๋ยวคุณ
ไป kawaguchiko เมืองใหม่ <laughs> เมืองใหม่ เมืองเขาชื่อว่า kawaguchiko นะคะ
ถ้าใครที่ไม่ได้จองล่วงหน้ามาก็คือมาซื้อตั๋วแบบว่า one way ticket หรือว่า return ที่ได้ที่ดีนะคะ
ボタンを押してお知らせください。
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีฟูจิซันนะคะ ก็กำลังจะไปเช็คอินโรงแรม คุณเป็นไรคะ หนาว <laughs> ไม่คิดว่าจะหนาวนะคะ ด้วยความที่มันเป็นภูเขาอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นลมใช่ก็เลยมีความหนาว ตอนนี้เราอยู่ที่พักที่นี่นะคะ ชื่อว่าเมกุฟูจิหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าอยู่ติดกับสถานีฟูจิ station เลยนะ ซึ่งเป็นสถานีที่ถัดต่อมาจากคาวาฟู kawaguchiko เดี๋ยวเรารีบพาคุณหม่ามีนะคะ ไปเช็คอินข้างในก่อนแล้วก็ไปดูกัน เพราะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ย มันเป็นสไตล์มินิมอลแล้วก็เห็นวิวภูเขาไฟฟูจิด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
You don't have to write the passport because we take a picture, so you don't have to write it.
โอเค โอเค got it. โอ้โห ยัง <laughs> หนึ่ง สอง สาม อุ้ยก็โอเคอยู่นะ โอเค คาดหวังนะว่าเปิดม่านเนี้ย แล้วฉันจะได้เห็นฟูจิ หนึ่ง สอง อุ้ย อุ้ย มันคือฟูจิ มันคือฟูจิ แต่ว่าวันเนี้ยเหมือนฟ้าฝนวิปริตทันใด ไม่เห็นฟูจิเลย อุ้ย แต่ว่ามันสวย อุ้ย มีซากุระตรงนี้ด้วยแม่ คือตอนแรกอะเบสเข้าใจว่าห้องพักที่ญี่ปุ่นอะมันจะมีความเล็กแคบอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่ว่าที่นี่ถือว่าเป็น space ที่กำลังดีเลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติเอากระเป๋าเดินทางมาก็คือกางได้นะ ไม่ได้รู้สึกว่าห้องมันแคบจนเกินไป ถือว่าเป็นหนึ่งวันที่โคตรเหนื่อยตั้งแต่บิน แต่นี่คือยังดีนะคะ คือบินจากเกาหลีเนาะ คือแค่สามชั่วโมง ลองคิดสภาพว่าถ้าเราบินมาจากประเทศไทย น่าจะยมกว่านี้ นี่ยังถือว่าเออ soft ๆยังพอไหวอยู่ สำหรับเบส แต่สำหรับคุณมัมเป็นไงคะ วันนี้รู้สึกว่าหนักไหมคะ
ที่ฉันเดินจากเกาหลีมาแล้ววันละหมื่นกว่าก้าวยังไงฉันสู้ตายอยู่แล้วค่ะ
งั้นญี่ปุ่นขอ สองหมื่นเก้าพัน ไหวไหม
ภาษาอังกฤษ
ตอนนี้เรากำลังจะมากินข้าวมื้อแรกที่เรียกว่าข้าวจริงๆนะคะ โอเค
เขาไม่มีเมนูภาษาอังกฤษ
ทุกคนมันไม่มีภาษาอังกฤษ โอเค
เออน่ากิน
โอเค thank you so much นี่นะคะก็เป็นร้านที่พนักงานของที่โรงแรมเนี่ยเขาแนะนำ recommend เรามานะคะว่าเป็นร้านที่อร่อยแล้วก็ถูกนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย ก็ดูจากราคาแล้วเมื่อกี้สั่งไปประมาณ ห้า หก เจ็ด อย่างได้ รวมๆไม่ถึงห้าร้อยบาท
แต่ก็ลงไปด้วยความ
ลงไปด้วยควัน รู้สึกว่าผมที่สระมาคืนนั้นต้องสระอีกครั้งในคืนนี้ <laughs> ไปอันนี้น่าจะเป็นต้มเนื้อแกงเนื้ออ่อมอะไรสักสิ่งเขาบอกว่าระวังนะมันจะร้อนๆ
เปิดอันนี้มา the
อืมอืมอืมอร่อยมากแม่ ให้ดู โคตรดี หนึ่งสองสามนี่ อันนี้คือเมนูที่เรากินกินกันไปขอโทษนะคะ ทุกคนที่เก็บให้ไม่หมดเพราะว่ามันมันอร่อยเกินห้ามใจ จริงๆเบสเป็นคนที่แบบว่าชอบกินร้านอาหารที่มัน local local นะทุกคนเพราะว่าคนที่เขาเป็นคนท้องที่คนที่เขาอยู่ที่นี่แนะนำเราอ่ะมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า
ใช่ใช่ไหม
อันนี้ใช่ใช่มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าถึงใจกว่าอร่อยอะไรอย่างเงี้ยกว่าเพราะบางทีถ้าเกิดร้านแลนด์มาร์คมันจะเป็นร้านที่ถูกปากคนไทยไปแล้วไงเข้าใจไหมนี่คุยกันดูอยู่ปะเนี่ย
คุยค่ะ
<laughs> ขออนุญาตไปกินข้าวกับคุณแม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านแล้วก็พิกัดร้านไว้ให้ใน description box นะคะ ไปดูกันได้ทุกคนและนี่ก็คือ day two ของเบสนะคะ กับการตามล่าหาคุณฟูจิและเราก็ได้เจอกับเขาแล้วนะคะ ทุกคนอุ๊ยดีใจมากเลยอ่ะเป็นการมาญี่ปุ่นครั้งแรก แล้วก็คาดหวังว่าจะได้เจอเขาคาดหวังอย่างเดียวว่าขอให้อากาศดีๆนะเพราะเราเลือกช่วงที่เป็นช่วงซากุระพอดีนะคะ ก็เลยคิดว่าเออมาทั้งทีก็ต้องได้เจอแหละ แล้วเราก็ได้เจอแล้วนะคะ นี่เลยด้านหลังนะ สวยมากสวยมากจริงของจริงคือสวยมาก อากาศมีความหนาวแบบหนาวกรุบแต่อีฉันก็มีความล่าท้าหนาวเหมือนกัน <laughs> ก็เอาเท่าที่ได้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ดาดฟ้าของโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวไปกินเทมปุระกันหลังจากที่เราชื่นชมคุณฟูจิแล้วเราก็จะพาคุณหม่ำไปขึ้น cable car นะคะ ทุกคนซึ่งเป็นกิจกรรมของผู้สูงอาผู้สูงอา
อ๋ออย่านะวันนี้สวยนะคะ
ผู้สูงอาหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะไม่ยอมรับค่ะ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปทริปอื่นๆกันของวันนี้นะคะ ยังมีอีกหลายอย่างเพราะว่าเราจองรถรอบกลับไปที่โตเกียวเนี่ยตอน สามโมงสี่สิบ ซึ่งเราต้องทัวร์ทุกอย่างให้เสร็จให้ทันนะคะ เพราะต้องมาเอาของที่โรงแรมอีก ไปกันค่ะ พร้อมไหมคะคุณนาย
มากเลย
Let's go Let's go และนี่ก็คือที่สถานี kawaguchiko นะคะทุกคน เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราต้องมาขึ้นที่เนี่ยเพื่อกลับที่โตเกียวนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เรามาหาข้าวกินกันก่อนนะจ๊ะ
รอคิวกี่นาทีคะ เขาบอกหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง รอไปเลย
โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเทมปุระตรงนี้มาแล้วนะคะข้าวเทมปุระคนอื่นเขาสั่งแค่เทมปุระแล้วเขามีข้าวฟรีให้เราสารแหน่สั่งข้าวพร้อมเทมปุระราคาแพงกว่าชาวบ้านอีกค่ะ <laughs> ลองชิมเลยเพราะเขาบอกว่าเป็นร้านขึ้นชื่อแล้วก็ที่เนี่ยมันเหมือนจะเป็นแบบว่าถ้าทุกคนมานะคะไปสั่งแค่เทมปุระพอแล้วก็ไปเอาข้าวฟรีข้างหลังได้นะคะรวมถึงซุปมิโซะด้วยนะก็ไปตักเอาเองได้ข้างหลังเป็น self service นี่อันนี้คือกุ้งเทมปุระนะคะเราหั่นมาแล้ว อ๋อ อร่อยมากเลย ราคาของเทมปุระอื่นๆอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าพันกว่าๆส่วนมากเนี่ยมันก็จะเป็นเทมปุระแบบรวมมาให้แล้วนะทุกคนมีไข่มีกุ้งมีผักอะไรแบบนี้ ส่วนของเซตเราจะเป็นเซต สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะคะก็ราคาประมาณหนึ่งแต่ก็มาเที่ยวครั้งแรกอะเสียความโง่นิดนึงไม่เป็นไรหรอก อร่อยไหมลูกอร่อยมากเลย ขออนุญาตไปกินแล้วเดี๋ยวไปเจอกันสปอตต่อไปว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนนะคะ
ร้านเทมปุระนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับสถานี kawaguchiko นะคะ ทุกอย่างห่างกันไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร รวมถึงแลนด์มาร์คอันนี้ที่เป็นจุดถ่ายรูปของลอสันด้วยค่ะ และเราก็กำลังเดินทางไปที่ kawaguchiko ฟูจิพาโนรามาลูปเวย์นะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง spot ที่ต้องมาเพราะนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากๆ เช็คอินกันที่สุดเลย แล้วก็เป็นบึงที่สวยมากๆ เพราะว่าจะมี activity ให้ทำไม่ว่าจะเป็นขึ้น cable car หรือว่าจะล่องเรือนั่นเองค่ะ ในส่วนของ footage นี่นั้นก็ต้องขอโทษจริงๆที่มาแต่รูปแต่เสียงไม่มาเพราะว่าติดไมค์แต่ลืมเปิดไมค์แอแฮ่ตอนแรกก็ว่าจะขึ้น cable car นั่นแหละแต่ว่าแถวยาวเป็นหางว่าวเลยก็เลยเปลี่ยนแผนนะคะพาคุณแม่มาร่องเรือแทนค่าใช้จ่ายน่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน หนึ่งพัน วอนต่อเอ้ยวอนว่ะ หนึ่งพัน เยนต่อคนนะคะแต่ว่าคุ้มจ่ายมากเพราะว่าช่วงที่ไปนั้นฟ้าเปิดบอกเลยว่าเหมาะเจาะในการพาผู้ปกครองพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวนะคะที่จังหวัดนี้เพราะว่าคุณแม่อีฉันก็อยากมาซ้ำซะเหลือเกินถ้าจะมาแนะนำบอกให้มาช่วงปลายมีนาเมษาซากุระกำลังบานเห็นภูเขาไฟฟูจิไปด้วยบอกเลยว่าสุดคุ้ม
ตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งแท็กซี่เพราะว่าเราจะตกรถไฟนะคะถ้าเกิดจะไม่ทันเอาซะก็เลยบอกให้ลุงเขาว่าจอดรอแป๊บนึงเราเอาไปเอาของข้างในโรงแรมแล้วเดี๋ยวเราจะรีบออกมาเลยแล้วให้เขาไปส่งที่สถานีเดิมก็จริงๆช่วงที่เบสมาสองวันนี้คือวันนี้กับพรุ่งนี้เป็นช่วงที่อากาศดีนะคะท้องฟ้าเปิดปกติแล้วบางคนมาก็อาจจะไม่ได้เห็นฟูจิก็ได้แต่ว่าเราโชคดีมากทุกคนทุกอย่าง complete มากนะคะตั้งแต่อาหารการกินและสถานที่ท่องเที่ยวนะยังไม่มีอะไร fail เลยใช่ไหมคะใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหลังจากเรากลับไปโตเกียวแล้วเราจะไปพักที่ไหนไปทำอะไรกันนะคะเดี๋ยวไปดูกันจ้า ตอนนี้นะคะเราก็ มาอยู่ในโรงแรมที่สองที่เล็กมากเลย คุณแม่นะคะเดี๋ยวนอนกับคุณแม่แล้วก็มีกระเป๋าวางได้สองใบแค่นี้แล้วก็ไม่มีที่ให้เราทำอะไรเลยดูจากความแคบ ราคาไม่ได้ถูกอะทุกคนราคาเท่าของเมื่อวานเลยที่เราพักนะคะ ซึ่งเมื่อวานเราพักกันคืนละประมาณ ห้าพัน เนาะแอบรู้สึกว่ามันเล็กไปนิดนึงแต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นราคา standard ของที่ญี่ปุ่นอยู่แล้ว ด้วยความที่ว่า ห้าพัน เนี่ยห้องไซส์นี้ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วแม่นะคะก็จากที่ research มาเนอะเขาว่ากันก็ว่าอย่างนั้น ที่นี่ชื่อ เอ พี เอ นะคะ ก็อยู่สถานีอุเอโนะนะก็เป็นโรงแรมที่คนไทยมาพักกันเยอะมันเป็นโรงแรมขึ้นชื่ออะมาญี่ปุ่นก็ต้องมา เอ พี เอ อะไรแบบนี้เราก็ด้วยความที่เป็นครั้งแรกเราก็เอาที่คนไทยเยอะไว้ก่อนมีอะไรจะได้มีเพื่อนบ้าน นะคะ ตามนั้นค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปกินมื้อเย็นของวันนี้กันค่ะ
ช่ำๆช่ำๆ
Thank you. ว้ามาอีกหนึ่งวันนะคะทุกคนก็ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ร้านคานิโดราคุนะคะ ซึ่งอยู่ในย่านอุเอโนะใกล้กับโรงแรมเรานะคะ จริงๆร้านนี้รู้สึกว่ามันจะมีหลายสาขามาก แต่ว่าเราก็เลือกมาทานนะคะ ในส่วนร้านที่มันใกล้โรงแรมเรามากที่สุดนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่คุณแม่อยากทานมากๆนะคะ แล้วก็เราสั่งเป็นคอร์ส คอร์สนี้นะคะจะราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย กว่าเยนนะคะ ก็คนละพันกว่าบาทไม่น่าแพงมากนะ ก็นานๆทีพาแม่มากินปูนะคะเป็นคอร์สแม่มันจะออกมาเรื่อยๆ มันไม่ใช่แค่นี้ คุณแม่ตกใจนะคะ เข้าใจว่า เท่านี้ สามพันแปดร้อย แต่ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเขาจะมีพวกข้าว หน้าปูอะไรเงี้ยมาด้วย
twenty-five minutes no open.
โอเค twenty-five
Okay. twenty-five.
twenty-five minutes โอ
twenty-five minutes.
้
Oh.
เราจะมาลองกินสิ่งนี้กันนะคะ อืม อันนี้เป็นไข่ตุ๋นนะคะ อืม มีความ หอมเนื้อปูหอมกลิ่นปูมากนะคะ อันนี้คือปูอบชีสนะคะทุกคน ดูน่าทานมาก น่าทานน่าใจ อร่อย ซ้ำนี่เขาบอกว่าเป็นไม้เด็ดนะคะ ใช้เวลาอบกว่า ยี่สิบห้า นาที ห้ามเปิดเด็ดขาด แล้วเราก็สั่งอาราคาสิ่งนี้มาเพิ่มต่อ คิดว่าน่าจะอร่อย เพราะจานนี้เป็นพันนะคะทุกคน หกพัน กว่าเยนนะคะ แต่ว่านานๆเรามาทีเราก็สู้ เราก็สู้ตายอยู่แล้ว และตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ที่ย่าน
ชินจูกุค่ะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราพาแม่มาช้อปปิ้งก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะได้อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับเกาหลีแล้วก็คุณแม่นะคะจะแยกกลับไปประเทศไทยเลยก็เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันค่ะ วาบนะคะมาเช้าอีกวันหนึ่งซึ่งตอนนี้เราอยู่บนแท็กซี่นะคะทุกคนและเราก็กำลังจะไปที่อาซากุสะนะคะแน่นอนว่าทริปที่มากับคุณหมีนะคะก็ต้องมีการพาไปวัดไปอะไรใดๆซึ่งจริงๆแล้วอาซากุสะเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้กับที่พักเบสนะคะประมาณสามกิโลไม่เกินนะแล้วก็ดูไปง่ายนะคะเดินทางสะดวกเพราะเรามีเวลาน้อยมากเนาะวันนี้วันสุดท้ายนะคะของเราก็จะมีเวลาแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นเองก็แวะไปไหว้พระไปกินข้าวกลับมาช้อปปิ้งนิดหน่อยแล้วก็รีบไป airport กันเพราะว่าเครื่องของคุณแม่เนี่ยห้าโมงเย็นและเบสก็คือหกโมงครึ่งนะคะ แล้วเราก็ถึงที่หน้าวัดอาซากุสะแล้วนะคะทุกคนจากที่เดินกันมาอย่างไกลเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระข้างในกัน มีเครื่องรางนะคะจากวัดนะคะ อันนี้ต้องเข้านะคะเรื่องความรักนะคะแล้วก็เรื่องของการงานอันนี้นะคะเยอะมากมีทุกเรื่องเลยทุกคนมาเลือกกันได้นะ I want this one money this one this oh yeah boost oh no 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 this one boosting business <laughs> ไหว้พระขอพรเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ซื้อเครื่องรางของทางวัดมาแล้วด้วยเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นรอบๆวัดกันมันจะมีของขายแล้วก็มีพวกขนมขนมขายอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปกินมื้อสุดท้ายที่ญี่ปุ่นก็คือทงคัตสึกันทุกคนก่อนที่จะไปสนามบินนะจ๊ะ ได้มาแล้วนะคะทุกคนหน้าตาน้องเป็นแบบนี้ ไดฟุกุอ่ะเออของเบสเป็นไส้คัสตาร์ดนะคะ อร่อยเลยเฮอสตรอเบอรี่ อืมพอกัดโดนไส้แล้วไม่แย่ คนคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่หน้าร้าน
ฮัมปาชิเต อุเอโนะ
ร้านนี้อยู่ที่ย่านอูเอโนะนะคะใกล้ๆโรงแรมเราเลยก็อยู่ในตรอกซอกซอยนิดนึงนะคะคือต้องเดินเข้ามาเขาบอกว่าเป็นร้านที่ทงคัตสึอร่อยมากนะคะแล้วก็เป็นทงคัตสึที่ได้มิชลิน สามสี่ ปีติดเลยนะคะก็คนไม่น่าจะรู้จักมากพอด้วยความที่เป็นร้านดั้งเดิมก็เลยคิดว่าน่าจะอร่อยตามสมคำล่ำลือไปกินกันเลยค่ะ
ทุกคนถ้าดูจากสีอะค่ะ มันจะเป็นทงคัตสึที่ไม่ได้เป็นสีแบบไหม้เกรียมเหมือนที่เราเคยกินกันนะ มันดูซีดๆหน่อยแต่เขาบอกว่าอร่อยนะคะ ในส่วนของราคานะคะ ก็จะมีตั้งแต่เซต สองพันสี่ร้อย นะคะ สองพันหนึ่งร้อย แล้วก็เซต หนึ่งพันห้าร้อย ราคาประมาณนี้ รู้แล้วว่าทำไมถึงแพง หมูมันหอมทอดแบบไม่อมน้ำมัน ซอสคือช่วยสะดุ้งให้หมูมันแบบ
อร่อยขึ้นจริงๆอะทุกคนแล้วก็มันมีความจุยซี่ของหมูมันมีความแบบกัดไปแล้วยังมีความแบบฉ่ำหมูอยู่ทุกคน
แม่บอกว่าเหมือนเขาเอาหมูไปทุบด้วย พอเขาเอาหมูไปทุบแบบมันจะทำให้หมูมันนิ่มนะคะ อร่อย recommend ค่ะ เดี๋ยวแปะที่อยู่ไว้ให้เหมือนเดิม
ตอนนี้นะคะเราก็อิ่มแล้วเสร็จแล้วกินทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะกลับไปที่โรงแรมนะคะ เพื่อที่จะไปเอา luggage ต่างๆ เพื่อจะกลับไปสนามบิน ขออนุญาตปิดคลิปญี่ปุ่นของเราไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนแล้วก็หวังว่าจะ enjoy กันนะสำหรับมือใหม่หัดเที่ยวญี่ปุ่นแบบเบสนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าใครลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ให้เบสด้วยนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบแล้วค่ะทุกคนก่อนที่เดี๋ยวเครื่องแม่จะตกนะคะพอดีแม่บินก่อนเบสไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ อันยัง บ๊ายบาย